วิธีการเรียนภาษาใหม่ที่ง่ายและได้ผลเร็วที่สุดนะคะ คือการท่องจำเป็นคำคำค่ะ เทคนิคนี้นะคะ เล่าไว้ในหนังสือภาษาศาสตร์หลายเล่มมาก และล่าสุดทาร่าอ่านเจอในเล่มนี้ The Memory Book เขาแชร์ไว้คล้ายๆกันนะคะ เขาบอกว่าเวลาที่เราไปต่างประเทศแล้วมันมีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นกับสุขภาพของเราชีวิตของเรา เราไม่จำเป็นที่จะต้องท่องหรือว่าพูดให้ได้เป็นประโยคยาวๆแบบเออขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่าแถวนี้พอจะมีหมอหรือเปล่าคะ หรือว่าเออรบกวนหน่อยค่ะไม่ทราบว่าคุณพอจะช่วยเรียกรถพยาบาลให้ฉันได้ไหมคะ เราไม่จำเป็นต้องพูดยาวขนาดนั้นนะคะคำเดียวที่จะทำให้เราเอาตัวรอดได้ในต่างประเทศคือคำว่าหมอ ท่องไปคำเดียวหมอ doctor ก็ท่องไปเลยค่ะ คือคำว่าหมอคำเดียวเราจะไปประเทศไหนเราก็ท่องคำว่าหมอของประเทศนั้น keyword เนี่ยมันจะช่วยชีวิตเราในเรื่องของสุขภาพแล้วไม่ว่าเราจะไปที่ไหนก็ตามนะคะ ส่วนเทคนิคว่าทำยังไงเราถึงจะท่องจำคำศัพท์ใหม่ได้ที่อยู่ในเล่มนี้ด้วยเนาะเดี๋ยวทาร่ามาแชร์ในคลิปหน้าค่ะ